สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องของตรงเตียงผ้ารวยครับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สิบสองครับโอ้ได้เวลานัดหมายครับสิบสองมื้อนี้พระอาจารย์จะปล่อยแนวทางให้ เอฟ ซี ตัวใดน้อมื้อนี้ ก็ล่อครับล่อจาก พระจะพา ถวายพระประธานครับ ก็ออกมาแล้วครับกำลังเดินทางมาถ้าได้ถึงครับก็นี่ก็คือ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านลูกว่า
บรรยากาศตอนเช้าครับตอนเช้าบรรยากาศ
นับเงินมันบุญมันหลายแม่นบ่
ครับของแม่ครัว
มันก็ใส่ ใบเป็นพันอย่างนี้
บรรยากาศตอนเช้า
บัดนี้เงินมันขาดหลาย
เป็นรับข้าเจ้า
เงินมันขาดหลายแม่นบ่
จาก
เพิ่นก็เลยว่าทั้งหมดลุกขึ้น
พระประธานมาจากหนองบัวลำพูครับ ชินราชสี่สิบนิ้ว
บ่ได้ลูกเดี๋ยวมันอยู่ใต้ศาล
นะครับ
อยู่ดากไผดากมันมีเบิดทุกดาก
บรรยากาศของครัวกำลังจัดแจงทำโรงทานครับ
ลงนับเงินจังซี่ล่ะ
โรงทานครับ
ฮะบ้านหลังแป้งว่าผู้ใหญ่บ้านก็ได้ผู้ใหญ่บ้าน
ชม ชมบรรยากาศครับ
แม่นอยู่ด่างนับเงินบ่เงินมันเป็นล้านเด้ล้านสองล้าน
นะครับคือ
มันหลายหมดยัดเขาในงัด
ต้นเงิน มาแล้ว
ไป
เนี่ยอันพวกกันมาแล้วพวกไอ้ตุเซียน
อืมมาแล้วก็เพิ่นลงมาโลดบ่แม่นแขกทั้งอันนั้นดอกแขกเดียวกัน
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ โอ้ย
เอาอันพอตุ้มเปียง เจ้าสิถ่ายคลิปตะ
ถ่ายก็ถ่ายอยู่นี่หลายถ่ายเบิ่งให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
เอา อันอันนี้ใส่อันละแม่ใบได้พอได้
นะครับ ครับ
มันหลายตึงกัน
แม่อยู่ทางใดนี่
อัน
แม่
อันอยู่กุดจับจ้ะ
โอ้
บรรยากาศครับ
ว่างสามแต้มติ ทุกคนทุกคนลุกขึ้นหน่อยติ
อ้าวลูกขืนเงินคือส่งหน่อยแล้วว่าซั่น ผู้เอิ้น กำนันเก่าแล้วว่า ทั้งหมดลุกขึ้นผู้ใหญ่บ้านก็บ่ลุกแล้ว เอาบ่ลุกแล้วเงินอยู่ใต้อันนี้ข่อยหลายกว่าหมู่เนาะ
อย่าว่าอย่าฟ้าวเว้าเรื่องเพิ่นแม่บ่ต้องเว้าเรื่องเพิ่น <laughs> เพราะมันออกคลิปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เสียงจะออกไปฮอดพุ่นติ
เออเดี๋ยวสิเสียงบ่ออกโอ้ย
ออกแล้ว
อืม
บ่มีซื่อสัตย์ติ
อืมเราบอกธรรมดาเฮานี่ล่ะบ่ต้องไปนะครับพาเขาน้ำเมียมันแต่ในบ้าน
แกงนะสุไส้ มันบ่
ตอนนี้ก็รอพระประธานครับกำลังเดินทางมาจากหนองบัวลำภูครับ
เออเฮ็ดพอใส่ อันนี้มันอยู่
ว่าใกล้แล้วล่ะใกล้สิฮอดแล้ว
อืมมันบ่งามคือว่า
เออ
เฮ็ดเป็นแผงไผแผงมัน
มาเออให้มันได้ต้นงามๆ
นั่นล่ะต้นเงินมา จะมาสร้าง
จัดเลย
ศาลาครับศาลา
นั่นเลย
ของพระประธานสามองค์ข้างหน้าครับ
อืมเออเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นไม้เป็นไม้ไว้โลดใส่ไม้ไว้เลยแล้วผู้เสียบเสียบเออเฮ็ดจังซั่นค่อยงาม
ข้างก่อน มุงหลังคา
การคนทำเสียบมันบ่อันนั้น เออ
เอฟ ซี ทั้งสองครับ
เสียบเป็นแผงลงมาเขาก็เสียบกันก็ได้ คันสิมาพาเป็นกุหลาบกุหลาบอยู่มัน
อย่าจงเหงาจังซี่
แล้วมื้อนี้จะมีที่เด็ดของพระอาจารย์พระอาจารย์สายเขมรจะปล่อยหางเดียวครับ เม็ดเดียวหางเดียวรอถวายพระประธานแล้วครับ ตอนนี้รอเวลาอยู่ ไลฟ์สดบ่ได้ครับเพราะว่าอากาศไอ สัญญาณบ่มีต้อง อัดวิดีโอไว้ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
อีแม่ จะสิไปล้างเงินติเออเอออันนั้นผู้เฒ่าผู้นั้นมามาแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเท่าก่อนเที่ยงบ่
แม่น
ก่อน
สิแล้วก่อนเที่ยง
บ้านเนี่ยก็เอาพระประธานขึ้นมาจากแม่ถ้ำครับ มาตั้งโอ้งามเลยครับ มาตั้งไว้
มามาคุณแม่มาเสียเงิน
ว่าสิสร้าง
วางเลย
ว่าสิสร้าง
ตั้งไว้หน้าคลองครับหน้าคลองพระประธานอันนี้ครับ พระประธานจะไว้ตรงนี้นะครับ พระประธาน รอมากันลงไว้ข้างล่างก่อนแต่ว่าศาลาท่านแล้วก็คือศาลาแล้วตอนใดคือเอาขึ้นไปไว้ทั้งหมดครับศาลากระล่าง ศรัทธาญาติโยมเฮ็ดไอ้ หลังคาครับบ่มีหลังคาตากแดดตากฝนมาหลายปีครับก็ต้องรอ ก็เดาไว้เอา
มาเด้อ
เพิ่นมา
เอฟซี ผู้ใจดี
มาวางไว้พี่ทั้งนี้ก่อนครับ นะครับจะมารออะไรตรงนี้
แม่แม่แม่สองแม่สามแม่มามามาเสียบเงินซอยเพิ่น
เสียบเงิน
นี่เอาใส่ไป
เงินครับ
คือบ่
ครับอันนี้ก็เพึ่งมาครับเพึ่งมาแต่ทั้งบ้านก็มี แม่ มาหลายผู้หลายคนอยู่ โอ้มันนี้ก็ตัดผมทรงใหม่เนาะบาดเนาะ
ว่าเป็นผู้ใด
เออว่าผู้บ้านบ้านบ้านผู้บ่าวซ้ำน้อย
มันมีสองมันมีสามห้าอยู่
แม่ใบกับพ่อหอมมาม่านบ่
มีหอมไม่รู้
เจ้ มายาย
ครับมา
เสียบ
มาเสียบไฟกันโอ้มาเสียบไฟ
เสียบเงินซอยครับ
เจ้าของเสียบ มามาเสียบเงินมา มึงจ่อเป็นผู้สาวมาเสียบเงินมา เสียบให้เพิ่นให้เพิ่นสิไปเสียบก่อน ไป โอ้ย
อย่าอวยอวยนั่งเลยแม่บ่ต้องอวยอย่าฝ่าอวย
มามา
อวยอวยนี่คือพูดเออ
พอแล้วพอ
เอาเสียบเงิน
เดี๋ยวปวดดีแค่ไหน
ปวดเท้ามัน
เป้ฉีดยาแล้ว
ยามันดีดิ
โรคปวดขานี่
ปวดที่
ไปทั่วถึงเนาะ
มันบอกยาดีเนี่ย ปวดไปแข้งว่ามันหายมักเลย
บ่มัดก็ได้หรอกมั้ง
เดี๋ยวพนักงาน
มัดตัวมันหลุด
ขามันหลุด
อันนั้นบ่มัดก็ได้
มันมีมันมีไม้อันไม้หนีบกับไม้บ่หนีบนะ ไม้หนีบกับไม้บ่หนีบนะ
ไม่เลย เขา
เขาบอกเกียร์แล้วเขาสิลวกแล้วที่ลวกเขาสิมาต้มน้ำกันลวกว่าให้มันเป็นอย่างนะ ไปเลยไปเลยเขาจัดการกัน
บู๊ มีเสียง
ฉีดมา
อัน
เสียง
ฉีดพอยังเอาเว้ยฉีดพอยังเอาเว้ย
ไอ้เฮ็ดครับอร่อย
บายบ่เงินเนี่ยโอ้ย แต่ว่าที่เงินนั่นล่ะเนาะโอ้ยมีแต่เพียเนาะ
เดี๋ยวงวดนี้ครับงวดนี้เอาเป็นล้านไปเลยล้านแตกเลย ล้านแตกปูเพิ่นให้ฮักแล้ว
เดินหลังคาไว้ไว้เลยครับโค้งไว้ไว้ขึ้นโค้งไว้อะไรหลังคาเท่านั้น นับเป็นปีสี่เจ้าของหน้าสวยอยู่นะครับผมเลย
นะพอไว้มาเสียบต้นเงินพอไว้
ให้เสียบกับควันหมูคนนี้
เอามาเสียบซอยเสียบซอยเพิ่นก็ได้
เสียบซอยเพิ่นตี
เออเสียบซอยเพิ่น
อันแม่นเสียบก้อนหมูอยู่ฮื้อเน้นน้อยเสียบก้อน
เสียบน้อยเสียบควัน
ไม่เสีย
เน้นหน่อยลอยกวนเลยเน้นหน่อย
ร้อยควันมาสิมาเอากำลังขึ้นเปลวเงินน้อยไหลใส่ทั้งนี้แล้วโอ้ย
เสียบซอย
เน้นน้อยเอาควันได้วันนี้
เฮ็ดรัฐบาล ครับ
เฮ็ดที่นี่
นี่แหละ
ว่าน
เราผมว่า
เรา
เอายัง เอายังเจ็บ
บางอันนี้เป็นแนวมัดเลยครับ
แม่น
มันจะมาทำงานเลย
หลายสร้าง
ก็หอดออกจากบ้านก็สุ่ม
เพื่อผมบอก โอ้หกโมงแล้วครับ
ผมเข้า โอ้โหเร็วเร็วเกินเป็น
ทุกวันเลย
อยู่สะอยู่กุจัก
โอ้
ธรรมดาเลยเร็ว
บ่ไกลบ่ไกล
ร้อยสี่สิบแล้วผู้เฒ่าพวกหัวผมเรียกว่าผมเหมือน
บายสินอนจะข้ามมาสั่นมั้งตัว
เรียบร้อยสี่สิบบ่
นั่นเสือข้ามโอ้ย
เอาว่าผมอยากข้ามมองหางมองหางเขาสองหลัง
นี่สิ
ครับ ผม
เขาน้องหลวงนี่บ่
บ่ของหลวง
เขาสองดาวเลย
สองดาว
สองดาวเลยครับดิ่งสองดาวเลย
ถ้าเราออกมาเปียก
ทางมันไงกันครับ
ว่าดาวว่าลิ
ว่าดิ
ครับเขาเขาว่าดิ่งครับ
บ่บ่เขาว่าเรียน
เขาสว่างนี่
มาหอดบ้านคำบิดก็ถึง
ทำบิดมาเลยนะ
เขา
เออ
เออเขาเขาสว่าง แยกสว่าง
มามา
ว่าแยกสองดาวเลื่อยคุกขึ้นมา
โอ้กระนั่นนะบนน้องหลวง
เออนั่นแหละน้องหลวง
หลวงละเขาเขาพาน้องหลวงละ
เขาหันเขาหันเขามาส่องดาว
ว่าท่านว่าใช่มันบ่ไปพุ่น รักอย่างนี้
มอไซค์มันทางลัดไง
เราไป
เนี่ยมันไปง่ายก็รถไงดิ
แต่ว่าเขาไม่ได้เหยียบดิ
ว่าครับเพราะว่ากันกันขึ้นไปนี่ทางแดงนี่
เออ
อ้อมอยู่ครับไกลก็มาทางนี้
มันไปได้หลายทางสิ่งหนึ่งไปได้ก็ไปได้ ไม่
มันมีหมองสั่นนี่สิ
ผมเคย
อัน ไปรับรถแห่หน้าได้ได้หรอเอาโทรศัพท์หน้าอยู่หน้ารถมาเอาล็อกรถแห่หน้า
ทางดีอยู่แล้วไปว่าดี แต่แต่ผมขี่มอไซค์ผมวางสิ เอา
เสียบบ่
เขามันแต่มานั่น
เออ
แรงเรื่องเดียวเพื่อที่วัด วัดมันข้อวัดยาที่ที่มองมัน
นี่
โอ้
หอดหอดทางดำ
เออเออ
คนลอยก้อนกัน
เออเออเออ
ผมว่าตัวนี้ผมหอดก้อนมา ผมว่าต้องหอดสาย
เออ
มันห่าง
แสดงว่าออกปัญญาเนี่ย
ผมมันผมมันข้อ
มันก็
มันข้อปัญญาเลย
มือนึงขี่ขี่มาทางนี้เขาเจะว่า โอ้ขี่รถมีขี่ไปแบบไหน มือผมมาหับเพิ่นยังมือขึ้นเลยนะครับ อันที่ว่า ว่าเป็นหนูนอนถ่ายนี่มือก็มากผมมาหับ
ที่ว่ามาหาเรื่องหาโมง
ผมผมบอกผมสี่โมงแรก
ไปไปไปเสียบตัวหอมไปเสียบเงินตัวช่วยเพิ่น เสียบมันซอยซอยซอยเพิ่น
ไม่โค้ง
มันแล้ว
ผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจงกลมไปอยู่ครับ
อาจารย์ลงไปผู้เดียวลงไปทำ
ไปกับอาจารย์
เขาต้มไม่เยอะเลยเขาต้มขาดผืนมันหมด มีผ้าขาวสามผ้าหมด
ต่อสามข้าง
ผมยากเอาปลาทูมาใส่ว่าเขานี่นั่นแหละ
นี่จะไปย่างไปย่างก่อน
ย่างอีก มันเย็นแล้ว
มันเย็น
เอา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 
ไม่ว่าพาด้วย
อันกับผ้าอันกับว่าผ้าด้วยเรียกเบิ่งเอา
ผมมีอะไร
นี่พระอาจารย์นี่เคยบ่บ่เห็นน้ำเล่า
ถือไปน้ำบ่
หมอบ่แล้วบ่ถือดอก
อัน
มีก็หมายแม่นบ่
มี
เบาถือเนาะ อันนี้ว่าหมายแล้วนี่แต่ที่หาเอา
ที่หาเพิ่ม
มานี่เลยนี่เลย
ว่าใหม่เนาะ จะหาเพิ่มเด้อ
แต่ที่หาเอาใช่ไหม
อะไรเนี่ย
หาผู้ไปช่วยกัน
ที่เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
ไปกันแล้ว ปาก ดีทอปากเนาะ
ก็ว่าไป
เป่าใส่บ่ได้เบิดตัวปาก
กับป้าป้ามาแต่ ซองตรงมาจากกรุงเทพครับก็เลยมา ให้ว่าที่อยากได้
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ยุ่งยุ่งกับหลายหินโอ้ยแมงมีกับหลายอยู่นี่
นี่มันหลาย
ไม่ได้เห็น
มี
หกเลย
ครับ เอฟ ซี ของ มือมือที่สิบสองครับถวายพระประธานอยู่ วัดธรรมดำใหญ่ บ้านดงสวรรค์ตำบลผาสุกอำเภอสามหมอครับ มื้อนี้กับ มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ครับของตรงเตงพารวยครับ ของตรงเตงครับมื้อนี้เอาโค้งสุดท้ายไปเลยมื้อนี้มื้อ โค้งสุดท้ายครับ แล้วก็ มีแนวทางว่าโค้งสุดท้ายของผมมาให้ครับตัดเรียบร้อยแล้วคัดเรียบร้อยแล้วเอาตัวใด เอาจากหางบ่หลายหางครับงวดนี้ ถ้าผู้ชอบก็จัดผู้คัดก็ผ่านนะครับเพราะว่ามันก็บ่หลายหางแล้วครับให้เบิ่งครับนี่ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับงวดนี้ ของตรงเตงครับ ครับ โค้งสุดท้ายสามตัวหางเดียวครับศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่งสามหกศูนย์สามครับ ถ้ามักสายเมียสายวิ่งสายหลุดใส่ได้ครับสามบนอย่างเดียวครับ อันนี้เป็นสูตรบนนะครับ อันนี้บนบน ตัวนี้เป็นบนครับ <coughs> บนอย่างเดียว ไม่ต้องกลับครับ เน้นไปเลยศูนย์สามหนึ่งสามหนึ่งสามหกศูนย์สามครับ หลักร้อยมีศูนย์กับหาครับ แต่ว่ามักศูนย์หลายกว่าหาหามันบ่มาย่านหาบ่บ่แห้งกว่าศูนย์ครับ ชอบศูนย์งวดนี้จัดไปเลย ชอบก็จัดขัดกระพานนะครับ เด้อเนี่ยนี่เป็นแนวทาง ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ของงวดวันที่ สิบหก เมษายนครับ หกห้า ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดครับ ขอบคุณครับของนั่น ของตรงเตียงพารวยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ